ทำไมจิ้งจกบรรยายทันที
เออ
เรามาชมพระอาทิตย์ตก พระอาทิตย์ตก หวันหลน ลานไก่ทองณควนหรน นี่วันนี้บรรยากาศดีลมพัดเย็นสบาย
เออนาทวี
อำเภอนาทวีเขาบอกว่าสกายวอล์ก
เออ
ก็สกายวอล์กก็ถูกแล้วมันไม่ใช่ ทำจากกระจกเท่านั้นเองทำจากเหล็กดำ
เออจากเหล็ก
ไหม
เป็นโครงเหล็ก
เป็นโครงเหล็กดำ
เหมือนโดดหอของทหารนะ
เหมือนป้อมทหารบรรยายเลยบรรยายหน่อย
บอกสวยมากทำไมหาดใหญ่ไม่มี
สวยมากเลยเนี่ยนะมาดูหมอก แสงสุดท้าย
ถ้ามาตอนเช้าจะสวยกว่านี้เยอะ
เพลงแสงสุดท้ายของอะไรของพี่อะไรนะ
สุดท้ายของ
ตูนบอดี้สแลม นักวิ่งไงเพลงมันชื่อเพลงมัน
อืม
อ๋อมีเครื่องบินด้วย โอ้โหมีเครื่องบิน
ไหน
นั่นไง
อุ้ยข้างบนด้วยใครจะเห็น
เครื่องบินมา ค่อยๆตกพระอาทิตย์ค่อยๆตกดวงอาทิตย์สีส้ม ถ้ามีลมแบบนี้ก็กางเต็นท์นอนกันลอย
อืม เห็นแล้ว
เห็นแล้วถ่ายจนบินไปถึง อัมสเตอร์ดัมแล้ว
จริงเหรอ
บรรยายทุกเสียงเข้าไปหมดเลย
เออ
ทุกภาษา
เออ
แสงสีทอง ลับ หลังภูเขาหลังเนิน หลังทิวเขา
เอา
มีคนโทรมาไงก็เลยตัดระบบ
เอามีคนโทรมา อืม ฮัลโหลครับ ไม่อยู่ครับ อยู่นาทวีมาเที่ยว